ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอานะครับและเพื่อนๆนะครับ ครับผมวันนี้นะครับเพชรกล้ามีดหมอนะครับ ขอนำเสนอนะครับมีดแบบพกพาของหลวงพ่อรุ่งนะครับ หลวงพ่อรุ่ง วัดหนองสีนวลนะครับวันนี้มีมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันอยู่สามเล่มนะครับ เป็นมีดแบบพกพาด้ามไม้ฝักไม้ทั้งสามเล่มนะครับ เรามาชมกันนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่งนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม นี่นะครับ ชมเล่มแรกกันนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ นี่ครับความยาวฝักรวมด้ามเกือบสิบนิ้วนะครับผมเก้านิ้วครึ่งก็ว่าได้นะครับเนี่ยนะครับ กันรัดด้ามนะครับ นี่นะครับ มีจุดต้นๆนะครับแหมละเอียดนะครับ รัดด้วยเงินนะครับผมเงินเก่านะครับนี่มีดเล่มนี้นะครับ ดูแหมละเอียดมากนะครับผม แหม รัดด้ามนะครับ เป็นเงินเก่านะครับ นี่นะครับรอยเชื่อมนะครับ ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ ไม่มากนะครับแบบพกพานะครับ นี่นะครับ เงินเก่านะครับผม ปลายฝักก็ห่อหุ้มด้วยแผ่นเงินนะครับ นี่นะครับรอยแห้งรอย ยุบตัวของไม้นะครับ ยุบตามกาลเวลานะครับ แห้งแบบธรรมชาตินะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับ มาชมข้างในกันนะครับผม นี่ครับเสมาเปลวเพลิงนะครับ สันมีดหนานะครับผม มีดสวยงามใบมีดสวยงามนะครับความยาวนะครับ ความยาวของใบนะครับ อยู่ที่ห้านิ้วนะครับนี่ห้านิ้วนิดๆนะครับลงเลือดลึกนะครับตอกได้สวยงามนะครับลายเล็บจิกนะครับนี่นะครับ เด่นนะครับ ลายเล็บจิกนะครับ ความยาวเกือบห้านิ้วห้านิ้วกว่านิดๆนะครับ ดูข้างนะครับ แน่นนะครับแห้งไม่โยกไม่คลอน สันมีดหนานะครับฝังตะกรุดสามดอกครับเล่มนี้ นี่นะครับ สวยงามนะครับมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองสีนวลนะครับ นครสวรรค์นะครับ นะครับท่านใดมองหาก็อย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม เรามาชมเล่มที่สองนะครับ เล่มนี้ยาวขึ้นมาหน่อยนะครับฝักรวมด้ามนะครับ สิบเอ็ดนิ้วนะครับ นี่นะครับ ไม้ฝักไม้นะครับดูไม้เก่านะครับ ดูสีไม้เก่านะครับนี่นะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สมัยโบราณนะครับที่ท่านจะเอา ไม้แต่ละ อย่างนะครับที่จะมาทำเครื่องรางหรือวัตถุมงคลนี่นะครับ ท่านจะต้องเน้นหาอันดับแรกต้องจะต้องหาไม้ที่ยืนตายพายนะครับ นะครับ ไม้ที่ยืนต้นตายพายนะครับไม้ที่แห้งนะครับ เป็นหนึ่งพุทธคุณนะครับทาง ความ ศักดิ์สิทธิ์ความอาถรรพ์นะครับของไม้ นะครับและที่แน่ๆก็คือ เอามาทำได้เลยนะครับเพราะว่าไม้เขาแห้งจากธรรมชาติอยู่แล้วนะครับถ้าเอาไม้สดมาเราก็ต้องมาเสียเวลาตากแห้งนะครับให้มันแห้ง พอไม้สดมาเนี่ยมาทำเนี่ยมันจะยุบตัวนะครับอนาคตเขาจะยุบตัวเขาจะแห้ง ปอกรัดพวกแหมรัดพวกอะไรมันจะ ยุบตัวลงไปนะครับคนโบราณเขาถึงหา ไม้ที่ยืนตายพายนะครับที่ว่ามีอาถรรพ์ด้วยนะครับแล้วก็ เอามาทำได้เลยนะครับ ฝักลมด้ามนะครับดูไม้เก่าเขานะครับ นี่นะครับหนานะครับไม้เขาทำแปลกนะครับหนา แบบพกพานะครับสวยงามครับเล่มนี้เป็นมีดทรงประหลดนะครับของหลวงพ่อลุ่งนะครับนี่นะครับ เรียวยาวเลยนะครับหรือทรงใบข้าวเขาว่าได้นะครับนี่นะครับ นะครับ ยาวนะครับหกนิ้วนะครับ ใบมีดยาวหกนิ้วนะครับ นี่นะครับ คราบไข่ธรรมชาติจับนะครับ สันมีดหนานะครับ นี่นะครับสันมีดหนา นะครับข้างกันแห้งแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับผม ยุคต้นๆของหลวงพ่อลุ่งนะครับ นี่นะครับ มีทรงใบข้าวหรือทรงประหลดนะครับ มาชมเล่มที่สามนะครับ คลิปนี้อาจจะเร็วหน่อยนะครับ นี่นะครับเป็นมีดทรงประหลดเช่นกันนะครับนี่ครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับผม ความยาวฝักลำด้ามอยู่ที่สิบนิ้วนะครับ นี่นะครับ ดูไม้เก่าเขานะครับมีน้ำหนักเบานะครับมีเล่มนี้เบา สวยงามนะครับ นี่ครับดูความแห้งความเก่าของไม้เขานะครับ นี่นะครับเก่าธรรมชาตินะครับธรรมชาติ นี่ครับทรงประหลดนะครับของหลวงพ่อลุ่งนะครับผม ใบมีดสวยยาวเรียวสวยงามนะครับ นี่ครับความยาวที่ที่หกนิ้วนะครับใบมีดนะครับ นี่ครับ สันมีดฝังตะกรุดนะครับผม นี่นะครับ ฝังตะกรุดสามดอกนะครับ นี่นะครับหนึ่งสองสาม ข้างก็แห้งแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ สวยงามครับเรียวสวยงามครับมีด ใบมีดสวยงามนะครับ สันมีดหนายาวมาเลยนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ นะครับที่ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สามนะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ